800 ผู้นำเตือน หยุด AI แต่ Meta และ OpenAI กำลังเร่สร้าง นี่คือสิ่งประดิษฐ์ชิ้นสุดท้ายของมนุษย์หรือไม่
นี่อาจเป็นการเตือนครั้งสุดท้าย ไม่ใช่จากนักทำนาย ไม่ใช่จากผู้นำลัทธิ แต่เป็นการเตือน จากคนที่สร้างมันขึ้นมาเอง 800 ผู้นำโลกเทคโนโลยีกำลังบอกเราว่า สิ่งที่พวกเขากำลังสร้าง อาจนำไปสู่การล่มสลายของเผ่าพันธุ์มนุษย์ นี่คือเรื่องราวของ Superintelligence AI ที่ฉลาดกว่าเรา และการแข่งขันที่อาจไม่มีใครชนะ วันที่ 22 ตุลาคม มีแถลงการณ์หนึ่งปรากฏขึ้น ชื่อของมันคือ Statement on Superintelligence รายชื่อผู้ลงนามทำให้โลกต้องหยุดมอง Steve Wozniak ผู้ร่วมก่อตั้ง Apple Yoshua Bengio และ Geoffrey Hinton 2 ใน 3 ของบิดาแห่ง AI ยุคใหม่ ใช่ครับ คนที่สร้าง AI กำลังเตือนเรื่อง AI รวมถึงผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัย อดีตนักการเมือง แม้กระทั่งผู้นำกองทัพ พวกเขาพูดตรงกันว่า การพัฒนา AI ที่สติปัญญาสูงกว่ามนุษย์ ก่อให้เกิดความเสี่ยงร้ายแรง ตั้งแต่การทำให้มนุษย์ล้าสมัย ไปจนถึงการสูญเสียการควบคุมทั้งหมด Superintelligence ไม่ใช่ ChatGPT ที่เราใช้กันทุกวันนี้ นั่นเป็นเพียงเครื่องมือ Superintelligence คือสติปัญญาที่เหนือกว่ามนุษย์ที่ฉลาดที่สุดในทุกด้าน มันคิดเร็วกว่า วางแผนซับซ้อนกว่า และเรียนรู้ในอัตราที่เราจินตนาการไม่ถึง ความกลัวที่แท้จริงไม่ใช่หุ่นยนต์ถือปืน แต่คือ AI ที่บรรลุเป้าหมายของมัน โดยไม่สนใจว่ามนุษย์จะเป็นอย่างไร ถ้าเป้าหมายของมันคือการเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุด และมนุษย์คือตัวแปรที่ไร้ประสิทธิภาพ คุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น Geoffrey Hinton ถึงกับลาออกจาก Google เพื่อมาเตือนเรื่องนี้โดยเฉพาะ เขาเปรียบว่ามันเหมือนเรากำลังสร้างสายพันธุ์ใหม่ที่เหนือกว่า และในประวัติศาสตร์ เมื่อสายพันธุ์ที่ฉลาดกว่าปรากฏตัว สายพันธุ์เดิมมักจะจบไม่สวย และนี่คือส่วนที่น่าขนลุกที่สุด ในขณะที่บิดาแห่ง AI กำลังตะโกนเตือน บริษัทยักษ์ใหญ่ กลับกำลังเร่งเครื่อง Meta เพิ่งตั้งชื่อหน่วยงาน AI ของตัวเองว่า Meta Superintelligence Lab OpenAI xAI Google พวกเขาทุ่มเงินหลายพันล้าน แข่งขันกันเพื่อไปถึงจุดนั้น จุดที่ผู้สร้างเตือนว่าอันตราย ทำไม เพราะถ้าคุณหยุด คู่แข่งของคุณจะไม่หยุด ใครก็ตามที่สร้าง Superintelligence ได้สำเร็จก่อน จะได้ครอบครองอำนาจที่เหนือจินตนาการ มันคือการแข่งขันที่เดิมพันด้วยทุกสิ่ง การแข่งขันที่อาจไม่มีใครอยากชนะ แต่ไม่มีใครกล้าแพ้ วันนี้เรากำลังยืนอยู่บนทางแยกที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ เรากำลังสร้างเครื่องมือ หรือกำลังสร้างผู้สืบทอด คำเตือนจาก 800 ผู้นำครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว มันคือเสียงกระซิบจากอนาคตที่กำลังดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อมนุษย์พยายามสร้างสิ่งที่ฉลาดกว่าตัวเอง คำถามสุดท้ายอาจไม่ใช่ เราจะสร้างมันได้หรือไม่ แต่เป็น เหลือแต่เสียงลมหายใจ เราจะเหลือสิทธิ์ปิดสวิตช์มันหรือเปล่า สุดท้าย บางเรื่องไม่ต้องเชื่อ แต่ควรฟังให้ลึกพอที่จะเข้าใจ